ลงผลไม้ค่ะ และสวนค่ะเสียส่วนมาก ส่วนใหญ่ใช้เป็นสัญชาติกัมพูชาค่ะ
เอ่อ เราในฐานะนายจ้างอะค่ะ เราคิดว่าแรงงานอะค่ะ มีความสำคัญในธุรกิจของเรายังไงบ้าง
อ๋อ สำคัญมากค่ะ เพราะว่าเราธุรกิจหนึ่งคือเราเปิดล้งผลไม้ใช่ไหมคะ เราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้อยู่แล้วเนาะ มันหลายแผนกหลายกิจ หลายกิจกรรมมากอะค่ะ เราก็เลยให้ความสำคัญกับการ เอ่อ ในการนำคนงานเข้ามาค่ะ
ค่ะ แล้วเราในฐานะนายจ้างอะค่ะ ถ้าลูกจ้างของเราเป็นถูกต้องตามกฎหมาย เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกสบายใจมากค่ะ <chuckles> ค่ะ ปลอดภัยค่ะ
แล้วรู้จักกับ N S มานานแล้วหรือยังคะ
ก็จริง ๆ ก็เพิ่งจะเข้ามารู้จักกับเขาประมาณสัก สอง ปีอะค่ะ
รู้จักจากช่องช่องทางไหนคะ
เอ่อ เพจ เว็บเพจค่ะ
แล้วพอได้เข้ามาใช้บริการ N S แล้วเรารู้สึกประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็ประทับใจมากค่ะ เพราะว่าเขาติดตามงานดีมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็สะดวกในการที่เราจะพาคนงานไป เอ่อ ต่อบัตรเนาะ แล้วก็ทำบัตร ต ตามต่างจังหวัดก็สะดวกดีค่ะ อยู่กับพวกเราไปนาน ๆ เนาะ แล้วก็จัดกิจกรรมดี ๆ แล้วก็บริการดี ๆ แบบนี้ตลอดไปค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ